ສະບາຍດີ LT Vision ลาวเบลารุส ทดสอบจรวดหลังฝึกทหารร่วมกัน 2 เดือน สปป.ลาวและเบลารุสร่วมทดสอบสมรรถภาพจรวดต่อสู้อากาศยาน SAM-3 ที่เคยสอยเครื่องบินอเมริการ่วงมาแล้วหลายลำในช่วงสงครามเวียดนาม เผยครับว่าทหารลาวฝึกฝนเรียนรู้อุปกรณ์ต่างๆเกือบ 2 เดือน จึงค่อยทดลองยิงจรวดจริง เมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาครับกระทรวงป้องกันประเทศของสปป.ลาวและเจ้าหน้าที่เทคนิควิชาทหารจากบริษัทเตตราแอดซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาอาวุธของประเทศเบลารุสได้ร่วมกันทดสอบสมรรถภาพการยิงจรวดต่อสู้อากาศยานแบบ C125-2TM โดยมีท่านพลเอกจันทร์สมรจันยาราชรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศท่านพลตรีบาสตาเยโกวาราดิเมียร์ปาวาโรวิช รองผู้อำนวยการบริษัทเตตราแอดนายทหารระดับสูงรวมถึงคณะผู้บัญชาการกองพันใหญ่ 641 และ 645 เข้าร่วมชม จรวดต่อสู้อากาศยานแบบ C125 หรือที่รู้จักกันดีในอีกชื่อหนึ่งก็คือจรวด SAM-3 เป็นอาวุธที่ผลิตในเครืออดีตสหภาพโซเวียตและถูกใช้อย่างแพร่หลายในยุคสงครามเย็นเป็นระบบอาวุธที่ทำให้เวียดนามสามารถยิงเครื่องบินรบกับเครื่องบินทิ้งระเบิดทันสมัยของสหรัฐอเมริกาตกหลายลำในช่วงสงครามเวียดนามปัจจุบันครับสปป.ลาวเวียดนามกัมพูชามี SAM-3 ประจำการหลายรุ่นทั้ง C125 กับ C125-2T และ C125-2TM พลจัตวาสมพรมิตรภาพรองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพหัวหน้าคณะรับผิดชอบการทดสอบสมรรถภาพการยิงขีปนาวุธครั้งนี้ได้รายงานต่อครับว่าการทดสอบการยิงจรวดในลานภาคสนามทหารจากกองพันใหญ่ป้องกันอากาศกองทัพประชาชนลาวได้ใช้เวลา 2 เดือนในการเรียนรู้เทคนิคต่างๆของจรวด SAM-3 ชุดนี้เช่นอุปกรณ์ประกอบต่างๆการปรับวิถีการบังคับจรวดผ่านศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ยุทธวิธีและรูปแบบการยิงท่านพลเอกจันทร์สมรจันยาราชรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศได้กล่าวชื่นชมกำลังพลที่เข้าร่วมฝึกยิงทดสอบสมรรถภาพของจรวด SAM-3 ครั้งนี้โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่เทคนิคเพราะกองทัพลาวให้ความสำคัญกับการฝึกฝนเรียนรู้เทคนิคการทหารใหม่ๆเพื่อยกระดับกองทัพให้มีความทันสมัยก้าวทันเทคโนโลยีเบลารุสตั้งอยู่ทางตะวันตกของรัสเซียและมีพรมแดนติดกับรัสเซียยูเครนและโปแลนด์เป็นประเทศที่แสดงตนชัดเจนครับว่าเป็นพันธมิตรกับรัสเซียหลังรัสเซียส่งกำลังทหารเข้าไปปฏิบัติการในภาคตะวันออกของยูเครนในช่วง 3 เดือนมานี้ และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี